ก๊อกก๊อกเปิดประตู ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก่อน ก๊อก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  ก๊อกก๊อกมันหิวแล้ว เอา เปิดเนี่ย หิวแล้วเหรอ ถอยถอยถอยไป ไปเข้าไปเข้าไป ไปเข้าไป หวัดดีหวัดดีหวัดดี ไม่เจอกันนาน เออ ไปเก็บไข่กัน ไปทางนี้ทางนี้ก่อน ไปเก็บไข่ โอ้เยอะจังเลย เยอะจังเลย ไข่สดๆนะคะ เอาข้างหน้าไปยังใกล้สิจิกเด้ ตู้ปิดประตู เอาเอาเอา
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป โอ้โนโนลงมาลงมา
มันสิตกเด้อ สินอนน้ำใจบ่
มาลูกมามาลูกมา
ลงมาลงมา
ลงมาลูกมันจะมันจะล้มมันจะล้มลงมาค่อยๆลงมา ค่อยๆลงค่อยๆลงลูก ไปเก็บไข่ท่ายาไป
ได้เยอะจังเลย <laughs>
No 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 no
โอ้แย่งกันอย่าแย่งกัน <laughs> ไปนั่งยี่หยังอยู่ทั้งนั้น
ระวังลูกระวัง
โอ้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  อย่าแย่งกัน ว้าวว้าว ไปไปเข้าไป ไปหาปู่เลย ระวังตกระวังตก เดี๋ยวรอย่าก่อนเอา ย่าจะไปเก็บไข่มาปิด เก็บไข่กันคณะมาเก็บไข่ครับ <laughs> ดูไข่ก่อน อันนี้มีเยอะไหม ว้าว เยอะจังเลย
ยังจะทักไข่ไก่ป่ะ ลูกเราเจียไก่อยู่ ตักลูกตักเออให้อาหารไก่ ไหนโอ้ยกให้ปู่โอ้ ระวังลูกระวังระวัง ตักให้ไก่เลย โอ้ยปู่ตักให้ เอา ไปให้ไก่เลย เก่งขาลงตะพวนโอ้ยเจียไก่ มันปู่ตักให้โอ้ เอาเอาไป
โอ้ได้เต็มตะกร้าเลยวันนี้ เยอะมาก ค่ะ ไข่สดๆค่ะพี่น้อง สดคัก เต็มตะกร้า มือเดียว เทลงไปเออ <laughs> หมูเฟหมดเลย ไป พอแล้วลูกไป <laughs> โอ้ยอย่าเสียงดังไก่มันตกใจ ไปไปไปอย่าไปแย่งไก่ไม่เอา มามา พอแล้ว อืม มามามา มาลูกมา เอา สินอนน้ำไก่บ่ครับ โอ้ เอา
ไปไปเดินไปเดินไป
ไอ้ปูอุ้ม
ไปไปไปย่าไปไป
เก็บเสร็จแล้วกลับกลับกลับไป
ไป
อืม ปู
ไปไปปูไปแล้วไปไป
เอาปูมามามานะโตแล้วนะเดิน เดิน นะเดิน
มาเร็วๆไปหาย่าไปไปไป
มาซอยยาถือนี่เลยมันหนักเลย หนักช่วยกันช่วยกัน ไป โอ้ยหนักหนักหนัก หนัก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 ช่วยย่ากันนะช่วยย่า ช่วยกันนะครับ ช่วยย่า ช่วยย่าหิ้ว ซอยหินที่ซอยจองใช่ไหม ไปไปไป ทำแล้วทำแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่อันนี้เอ้ย เอาถาดมาใส่
โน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 โอ้ยอย่าทุบแตกกันเนาะอย่าว่างแหงลูกอย่าว่างแหง
ถาดมาใส่ บางเมืองยาสิเก็บใส่ถาด นี่นี่เอามาใส่นี่ใส่ อะไรนี่ เอก เอกเอก เอก อย่าทำแรงเดี๋ยวมันแตก บอกภาษายังเอกเอก อู้อันนี้ไข่แฝดบ่คือไง เอาใส่ใส่เอาใส่ ใส่ใส่ ช่วยย่าเลี้ยง ไข่สดๆนะครับ ใครอยากได้ แผงละร้อยยี่สิบแผงละร้อยสามสิบนะครับ เลยหนึ่ง แผงแล้ว ไม่มัน แผงที่สองเก็บใส่เก็บใส่ เร็ว one two three four five six seven eight nine ten เอียงละบัด ฮะ เอียงเลย ต้องเรายังไม่ได้ทำความสะอาดไข่เลย เอาใส่ไว้ก่อน ว่าอาหารก็ขึ้นราคา ไข่ก็ต้องขึ้นราคา อันนี้เป็นหน่วยใหญ่แล้วนี่ อืม หกสิบ One two three four five six seven eight nine ten <laughs> จักหน่วยเนาะโอ้ยแต่ โอ้ยไม่ครบสามแผงเลย ได้จักหน่วยนี่ หนึ่งสอง
เจ็ดสิบหกหน่วย
เจ็ดสิบหก ได้เจ็ดสิบหก ไม่ถึงสามแผงเลย ปลาโยก ไข่นะคะไข่สดสด